ก่อนการรับชมก็ฝากกด Subscribe และถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
สองหนึ่ง
สวัสดีครับ หมีการ์ดไฟครับ ตอนนี้จะมารีวิวว่าของใหม่การ์ดไฟ Vanguard ภาค D ครับผม อย่างแรกครับ นี่ playmat อันใหม่ครับ มีอยู่ 5 สี มีอยู่ 5 nation อันนี้ผมมารีวิวของแมกโนเลียครับ ของคุณประธานนะครับ คุณประธาน แล้วก็อีกอย่างหนึงครับ ของที่ ทุกคนตามหากันมาอย่างยาวนานครับ Vanguard ครับ DCP01 ครับผม แล้วก็ถ้าพร้อมกันแล้วมารับชมกันเลยครับ ก็จะมารีวิวไอตัว playmat แมกโนเลียใหม่ก่อนนะครับผม เปิดมาก่อนเลย หรือ รู้จัก สัมผัสแรกนะฮะ มีความแบบนุ่มลื่น ก็ ลายก็ถือว่า เหมาะนะครับสำหรับคนรักสัตว์นะครับ นี่โอ้โหลายสวย detail ดีแล้วก็ ตรงนี้ครับเขียนว่า Vanguard overdress ดูหรูหรา แล้วก็ในราคา 300 บาท ผมรู้สึกว่ามันคุ้มค่าครับ คุ้มค่ามากๆเลยครับนี่ แล้วก็มีตาสัญลักษณ์ของ nation นะครับสโตเคีย วางการ์ดก็ได้ วางไอ้นู่นนี่ได้ ผมรู้สึกว่ามัน คุ้ม 300 คุ้มค่าครับผม ก็ จับจองกันได้นะครับ ที่เพจไทยแวนการ์ดแล้วก็ร้านค้าชั้นนำทั่วไปนะครับผม ครับ ส่วนในการต่อไปเราจะมาเปิด ของสำคัญที่เราซื้อมากันวันนี้นะครับผม DCP01 ครับ นี่ครับ นี่ เรามาเปิดดูกันเลย โอเคครับ เราจะมาเปิด DCP01 นะครับ ตอนนี้มือใหม่หัดเปิดเหมือนกันครับ ไม่เคยเปิด ภาคดีมาก่อนนะครับ ไม่รู้ว่าในหนึ่งกล่องจะมีกี่ซองนะครับ แต่ ก็ขอให้ได้ over trigger สัก2ใบนะ เพราะว่าดูจากในกลุ่มซื้อขายแล้วใบละ200ก็ถือว่าคุ้มค่า มี2ชั้นซะด้วย เปิดยากจริงๆนะฮะ เฮ้ย อ๋อ อ๋อ <laughs> มีที่เปิดที่ฝาด้วย มองไม่เห็น โอเคครับ ทุกๆกล่องจะแถมไอชุดพวกนี้มาครับ ก็ เป็นพวก ไลน์ต่างๆ อย่าง เอากล่องออกไปก่อน อย่างใบแรกนะครับ Shadow Army Token ให้มา 2 ใบ โอเค ปกติจะใช้4 ส่วนอันนี้คือ2 อันนี้คือไลน์ของ ยูจีน อันนี้ของ มากราวิเดีย ส่วนนี้สีเหลือง เป็นโอราเคิลไม่รู้ชื่อเหมือนกัน น่าจะมากัสหรืออะไรสักอย่าง อันนี้ สีเขียวสายซอกาสายออเดอร์ แล้วก็นี่สายShadow Army ก็เป็นลิงก์ที่พัฒนาออกมา โอเค เราไม่พูดพร่ำทำเพลงอะไรทั้งนั้น เรามาเปิดกันดีกว่า โดยหนึ่งกล่องจะมี กี่ซองมี ปึ๊บ มี หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 20 ซอง 900 บาท ก็ถือว่าคุ้มค่า เรามาเปิดกันเลย โอเค เรามาประเดิมด้วยซองแรก ใน CP นี้จะมี SP อยู่ 4 ใบ แต่ว่าหลัก ปกติจะเป็น ฟึบ ใบแรกครับ ความโศกเศร้าเป็นออเดอร์ของซอกาครับ เป็นหัวแรก ใบที่2เป็น แฟนทัสมาเป็นของกราวิเดีย ส่วนใบที่3ครับ เป็น double rare สาวน้อยแห่งการสืบทอดเอนจีน่าก็เป็นของซับทั้งของซอกาและของแมกโนเลีย และใบที่4ครับ ส่วนใหญ่เป็น triple rare นี่ผมได้แล้ว นี่ตัวอาซารูเป็น triple rare ของสายคุกนะครับ เดี๋ยวเราแยกตามสีดีกว่า สีเขียว สีม่วง แล้วก็สีน้ำเงิน โอเค ซองที่2ของดีจริง ภาคนี้การ์ดสวย ดีงามไปหมด ใบแรกนะครับ เป็น ลายลายของตัว ของ ออฟฟิศนะครับ เกียร์2 แยกไว้ ใบที่2ครับ เป็นลายลายเกียร์2เหมือนกันครับ ของสายสีเหลือง ใบที่3ครับ โอ้ ได้ตัวของสีขาวอีกแล้ว 3ใบแล้ว ดีจัง ของคุกสายคุก ส่วนใบที่4ครับ โอ้ เปิดมาได้ตัว triple rare ยูจีนนะครับผม คุ้มค่าอยู่ สำหรับคนเล่นสีแดงก็ถือว่า คุ้มๆกันไป เอ๊ะ มีสีแดง สีขาว สีเขียว อ๋อ สีเขียว หาสีไม่ซ้ำจำชื่อไม่ได้ โอเค ซองที่3โอเคได้ลายๆของ มาสเตอร์กันเตีย โอเคได้ตัวอิเล็กโทรสปาร์ตันนะครับ อันนี้ก็สีเหลืองอีกแล้ว โอ้อันนี้ double rare ของทั้งสายยูจีนแล้วก็นี่ โอ้ผมครับ โอ้แล้วก็ได้นี่ออฟฟิศครับนี่ลายสีเทาครบแล้ว เดี๋ยวมีนี่ครบแล้วสีเทา SP ยังไม่ออกนะฮะ ให้มาลุ้นๆกันไป คิดว่าคุณโอ๋ครับจะได้ DSR ไหม
แน่นอนผมเป็นคนเลือกเองกับมือครับ
โอเคครับวันนี้นี่ PG ภาคใหม่นี่คือถ้าสมมติเรามีมือ2ต่ำกว่าคือปลาใบเดียว
นี่
ก็คือมันเหมาะสำหรับมือน้อย ส่วนใบนี้ เมื่อถูกทิ้งจากใน turn คุณคาราบ้านหนึ่งคอลงช่อง R ก็ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ เอ้าใบนี้ double rare ซ้ำฮะสีเขียว
อ่า
ได้ตัวนี่ตัวหน้ากล่องของสายสีเหลืองนะฮะ Exa of Sorceress นะครับนี่ โอ้ไม่ได้ของบาสเตียนเลยนะฮะ สี่ซองแล้ว ใครเล่นบาสเตียนก็มีเศร้าสักหน่อยนึง กล่องนี้ ปุ๊บ เอ้า เปิดมานี่ฮะ เหมือนเขาเหมือนจะส่งสัญญาณว่าผมต้องเล่นออฟฟิศแล้วล่ะจังหวะนี้ นี่ได้โลกสีเทา โอ้ นี่ PG ของสีเหลือง ฟึบ เอาอันนี้ของพลังบุกชั่วใจครับ อัพวาดอะโคนามาจูรี ของดี เอาได้ตัว
เอ้านี่ใบนี้สุดยอดผมชอบมาก
ครับ
วาเรียนเต้ครับร่างใหม่ครับของสาย
ครับ
overdress นะครับผม
ครับผม โอ้
นี่ผมได้ของเล่นเพิ่มแล้ว
ใช่ แต่เหมือนเขาจะบังคับให้ผมเล่นออฟฟิศยังไงก็ไม่รู้สีเทาเนี่ย
ยังคุณต้องมีโล่อีกหลายใบครับ
โอ้
คุณแกจะต้องกลายเป็นคนโลกหลายใบ
<laughs> เอ๊ะแฟนมันยังไม่มีจะมีโลกหลายใบได้ยังไง เอาอันนี้ออเดอร์ของ วิญญาณที่ถูก สาปจะดิ้นรนด้วยความเจ็บปวด อันนี้ชื่อการหรือบทนะเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันนะของซอก้า อันนี้โอ้โหแม่มดงูใหญ่ ใหญ่จริง
อะไรใหญ่ครับอะไรใหญ่
งู
งูอ๋องู
งู
ใหญ่นะครับ
ใหญ่เอ้ยอันนี้ของใช้บาสเตียนนะอัศวินสงครามทำลายล้างฟอร์ด
งูใหญ่
ปึ๊บโอ้ซอก้าโอ้ยคุ้มแล้วซอก้า
โอ้ย โอ้สีเขียวกับสีแดงนี่ผมรู้สึกคุ้มมากเลยนะของผม
สีขาวก็คุ้มนะสีขาวก็คุ้มน้ำเงินก็คุ้ม
นี่ ได้ของเล่นไปแล้วผม
เอ๊ะ SP ไม่ออกเลยนะ เอ้า PG สีเทา โอเค เราได้ PG มา
สามสี
3สีละ
นี่ของใช้ยูจินครับผม
ของสายยูจีน แล้วนี่ก็ของใช้
โอ้ใช้สามัญเขียวเลยครับ
เสื้อมันเขียว แล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้ยแมกโนเลียเห็นไหมผมบอกคุณแล้วผมต้องได้กวางน้อยตัวนี้
กวางน้อยกวางน้อยคอยใจอะคอยทำไม ฟึบ อะไรวะ ลงมาโซบัส1บวก2,000แล้วเรียกเลกาคู่แข่งไปยังคุกเหรออ๋อสายคุก สายหน้ากล่อง โอ้ยโอ้อันนี้ผมโอ้ยเอ้ย spoil ซะแล้ว ได้นี่ฮะของสามัญสีน้ำเงินนะ ลงมาชั้น1 soul blast 3จั่ว แล้วก็นี่โอ้ยได้แล้วผู้บงการแรงโน้มถ่วง บาโลแมกเนต ตอนนี้ออกซอก้าแล้วออกบาโลแมกเนตแล้วออกนี่แล้ว
ยูจินก็ออกแล้วครบหมดแล้วสายใหม่ออกครบหมดแล้ว
โอ้จริงๆก็ออกแล้ว โอเคก็ถือว่ากล่องนี้ ไม่เกลือ แต่ SP ยังไม่ออก โอ้ใบนี้ซ้ำนะของสายบาโลแมกเนตอุ๊ยใบนี้ของใช้ตัวสายพลังบุกชั่วใจ เฮ้ย
พี่นันพี่ดันนอนนอนนอน
เดี๋ยวนะ โอ้อันนี้ได้อีกแล้วนะ
นี่ของดีนี่เห็นไหมบอกแล้ว
อุ้ยอุ้ยโอ้ overdress 2ใบแล้วนะคุ้มมันจะคุ้มกันไปหรือเปล่า
คุ้ม แล้วผมคุ้มแล้วเนี่ยสีแดงผมเนี่ยคุ้มแล้ว
เอ๊ะมันจะคุ้มกันไปหรือเปล่าเนี่ยแต่ผมรู้สึกว่าสีเหลืองไม่คุ้มเลย
เอาเน้นไม่ซ้ำ
ฟรึบ เอาฟรีคนนี้อีกแล้ว เอาไล่ลายยูจีน โอ้ไปได้มานี่ อุ้ย PG
เนี่ยสีเหลืองคุ้มแล้วเนี่ยตอนนี้ได้
เอ้ยโอ้ยมันจะดีไปไหนโอ้โหต้องบอกคนที่เล่นสีเหลืองเพื่อนเราด้วยนะว่าคุณได้
PG 2 ใบ
SP ของดี แล้วก็ใส่ซองด้วย ซองที่เท่าไหร่ไม่รู้ไม่นับแล้ว
แนะนำแล้วนะ
ฟลึบ
เดี๋ยวได้เหลือกี่ใบ
โอ้ PG ของสีแดงมาแล้วใบหนึ่งครบแล้ว PG ครบแล้ว
9ใบเหลือ9ซอง
เข้าซองโอเคอันนี้อะไรไม่รู้สีแดง โอ้ตรงไหนแดงของสีเทาครับโอ้พลังบุกชั่วใจมาแล้วเนี่ย สีก็ถือว่าได้อย่างระบายก็คุ้มค่า แต่สีแดงน่าจะคุ้มค่าสุดแล้วล่ะ
ไม่นะผมว่าเถ่านะทองคุณดูได้เยอะกว่าเพื่อนเลย
จริงหรืออันนี้ลายสีแดงยูจีน
ไม่ค่อยได้ใช้นะครับเกรด2ใบนี้
ตัวนี้จะถูกแบนในอนาคต ดาร์กเนตดากอนนะโซบัส2เกียร์3ทุกใบได้บูทนี่โอ้
นี
ของคุ้มค่าเนี่ยครับเนี่ย
่เอาได้ overdress อีกใบครับผม
โอ้วันนี้ได้พลังบุกชื่อใจไป2แล้วเฮ้ย คุ้มอยู่นะเนี่ย
ก็เล่นได้นะสายเก่าตอนนี้คือทุกคนลองมีของกันแล้ว
เออ ใช่เริ่มมีของกันแล้ว เอ๊ะถ้ามันคุ้มขนาดนี้ ซื้ออีกสักกล่องนะ
คุณเงินเดือนเงินเดือน
เอ้ยแม่อุ้ยโลกเอ้ยได้โลกสองแล้ว
เห็นไหมผมบอกแล้วคุณมีโลกหลายใบ
บาโลแมกเนตนะออเดอร์อุ้ยได้คุณตำรวจเอา คุ้มผมสองแล้วคุ้มผมสองแล้ว เล่นได้
เนี่ยคุณดูอัตราส่วนนะครับท่านผู้ชมครับคุณมาดูเนี่ยตอนนี้นะครับ เห็นไหมเขานี่แบบ ยาวกว่าเพื่อนอ่ะ
เฮ้ยคุณได้ตัวหน้ากล่องสองตัวคุณอย่า
เนี่ยเผาได้เยอะมากนะครับตอนนี้นะครับ
คุณอย่าพูดเยอะ มันอาย
เนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเอาของใช้ซอก้านะฮะ
นี่ของสามัญอีกแล้วนู่นปิดกลมนี่แน่คุณอย่าย้ายเนชั่นผมสิ
เออ อ๋อนี่ PG นี่อุ้ยของดี แต่ต้องหาสีนะครับเฮ้ย ฟึบ ใบนี้เป็น SP หรือเปล่าเอ้ยเอาซอก้าสองใบฮะ เล่นไหม
เลย <laughs> รอสักรอบีจีก่อนครับ
เล่นไหม รอเอ้ยคุณนี่คุณ
ของไม่ครบ ออเดอร์ไม่ครบเดี๋ยวมันจะไม่เก่งพอ ซอก้านี่มันจะเก่งพอออเดอร์นะครับผม
อ๋อ ครับผมฟลุปนี่ อะไรไม่รู้ข้ามสีแดง อะไรแล้วเนี่ย สัตว์ประหลาดเยือกแข็ง เออโอเค ไม่ใช้พูดไปงั้นแหละ เอาเอ้ยเอส เฮ้ย triple rare ว่ะ เอ้ยเอ้ยได้ของใช้สีเหลืองนะฮะตัวนี้ ถือว่าสีเหลืองก็มาอยู่ตอนนี้เหลือ5ซองสุดท้ายเลือก
ต้องออกแล้ว DSR ต้องออกแล้วคุณเชื่อผม
เอาอันไหนดีครับ
นี่ผมว่าซองนี้
โอเค
ต้องแน่นอน ของแรอยู่ใบสุดท้ายเสมอ
เพราะว่า SP เราออกแค่ซองเดียว ก็คือใน3ซองเนี้ยมันต้องเป็น SP 3ซองอย่างแน่นอน อุ๊ย PG
PG อะไร
เดี๋ยวนะ PG สีแดง
PG สีแดง
เราได้ over หรือยัง
เรายังไม่ได้ over เลย
โอเคอันนี้อ่ะไล่กันสองซอก้า
เฮ้ยของใช้ซอก้า
เพนคิลเลอร์ โอ้ยูจีน
นี่ยูจินใบที่สองนะครับผม
เฮ้ยแปลว่า3ซองนี้ SP แน่นอน
นี่ถ้า over ไม่ออกสักใบนี่ผมจะฮามากเลยนะครับ
คุณพูดให้มันเป็นลางทำไมเนี่ยฮะ อันนี้ สีน้ำเงิน อันนี้สีเขียวอีทายอยู่นี้เลือกเรียกาของคุณ2ใบของ5,000คุ้มอยู่
ใช้ก็ได้ไม่ใช้ก็ได้นะใบเนี้ย
ใช่เอาอันนี้สาย เอ้ยอุ้ยคุณ SP
FC เหรอ
ปึ๊บโอ้โหคุ้มแล้ว ตัวเริ่มนะตัวเริ่มสายนี่ฮะสายโลกสีโลกหลากสี
ผมรู้สึกผมไม่คุ้มเลยคุณกำไรเนี่ยคุณสีเทาเนี่ย
เฮ้ยคุณ ใน3ซองเนี่ยต้องมีสักซองหนึ่งเป็นโอเวอร์อยากจะเปิดซองไหน
ตรงกลางตรงกลางตรงกลาง
โอเคโอเคโอเค
โอ้โหสีเทาคุ้มซะแล้ว
เอ้ยตัวผมได้นี่ใบเดียวเองนะตัวออฟฟิศอะหรือเปล่า
อืม
อันนี้โอเคเทา น้ำเงินอุ้ยคุณได้นี่ของดี
อืม overdress ผมก็เล่นได้เยอะขึ้นนะเนี่ย
เอ้ย สีอุ้ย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 เอา
สีเทาโอ้โห
โอ้โห
เห็นมันบอกแล้วสีเทาอ่ะ
ออกเยอะเกิน
เยอะออกเยอะมาก
โอเคกลับไปเล่นออฟฟิศก็ได้
ไม่เล่นแล้วคุก
เดี๋ยวเราคุกออฟฟิศดีกว่า โอเค ฟืบ ฟืบโอ้ อุ้ย แวบแวบ แวบแวบสีน้ำเงินด้วยเดียวโวลอสด้วยอ้าวเศษโจ
<laughs>
<laughs> สีเทา คุ้มคุ้มนั่นแหละ
สีน้ำเงินกับเทานี้รู้สึกว่าออกเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
คุ้มคุ้มเลย
คุ้มเลยอะ
ซองสุดท้าย SP น่าจะออกไปหมดแล้ว อันนี้บาโลแมกเนต สีแดง
เฮ้ยคนละกองคนละกอง
สีเขียวสีเขียวอันนี้ก็เยอะเฮ้ย อุ้ยบาโลแมก้เนต
โอ
โอเคเรามา เรียงดีกว่าเราได้อะไรมาบ้างแต่ละสี โอ้โห
นับได้กี่ใบ
สีเหลืองมี1 2 3 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 13ใบ
อ่า
สีเหลือง13 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19สีน้ำเงิน19ใบ
อือหือ
สีเขียว1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 13ใบ สีเทาเป็น1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18ใบ แล้วก็สีแดง1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17ใบ
อ๋อ
ก็คือ
แต่ว่าสี
เขียวกับเหลืองนี่น้อยอันนี้สีน้ำเงินเยอะสุดสีเทารองลงมา
น้อย
ก็ เอ๊บาโลแมกเนต <laughs> ผมจะเล่นบาโลแมกเนตดีไหมนะ
เอาละครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับผมแล้วเดี๋ยวเราค่อยจะมาจัด deck แล้วก็เรามาเล่นกันด้วยการ์ดที่เราเปิดได้จากกล่อง DCP01 กันนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ